ในฝ่ายที่มีอะไรเงี้ย
ที่อยู่ของพรหม
อืม
ใจจะมีวิโนวิมานะอืม
แปลกันมั่วไปหมด ตีความหมายกันโดยใช้สังขารหมดเลยอ่ะ ใช้ความคิดปรุงแต่งเอาหมดเลยอ่ะ
ใช่
แต่น้องมากินเผือก
มันก็เลยมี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 ตลอด
คุณกันเอามาให้
การเข้าถึงความไม่มีก็ใช้ความคิดในการเข้าในการพูดถึงความไม่มี
อัตตา
พูดยังไงมันก็มี
อย่าง อย่างเช่นอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้สูงสุดเลยนี่คือความเป็นจริง
อนะ
อืม
เอามาอัตตานี่ก็มีตัวตนนะตัวตนมีอยู่นะ
อันนะ อืม
แต่เมื่อเอาอันนามาใส่ไปว่า
ไม่มี
ไม่มี
อืม
อืม
ตัวตน
ตัวตน
ตัวตนมีอยู่แต่หาไม่เจอ
อืม
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแต่ถ้ายังเรายังไม่ตายมันมีอยู่นะ
อืม อืม
มันมีไอ้รู้อยู่นะมันรู้ทุกอย่างเลยนะแต่มันก็ไม่รู้อะไร
อืม อืม
เห็นไหมนี่
อืม
พระพุทธเจ้าบอกว่ามันมีอยู่แต่ไม่รู้อะไร
อืม อืม อืม
อันนั้น มันมีอยู่นะเดี๋ยวไม่รู้มันมีอะไร
อืม อืม
เออโอ้โหเขาเขาเขาก็เขียนมาถูกนะแต่ก็มันไม่เข้าใจอ่ะ
อืม อืม คือถ้าขันธ์ห้ามันยังมีอยู่ ถ้ามันหมด มันหมดความหลงไปแล้วอ่ะ มันก็จะเหลือแต่สถานสถานะของขันธ์ห้าที่มันยังมีอยู่
อืม
มันยังทำงานอยู่ มันยังเดินเรื่องอยู่ มันมีตาหูจมูกลิ้นกายใจมีขันธ์ห้าทำงาน แต่มันไม่มีความหลงผิดว่ามีตัวเราอยู่ในขันธ์ห้า
อืม
เออมันก็จะมี มันก็เลยกลายเป็นที่พี่พี่มหาบอกว่ามันมีอยู่นะ แต่มันไม่มีตัวกูไงมันมีอยู่ตามสภาพเกิดดับของมันน่ะ
อืม ใช่
มีความเป็นอนัตตาของมันนะมีอยู่แต่เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับไม่มีตัวตนไม่มีใครไม่มีเจ้าของอยู่ในนั้น
อืม อืม
อืม
สุดท้ายพระพุทธเจ้าสอนนะความไม่มีอะไร
เหมือนที่ตอนนั้นพูด
นี่แหละ
อืม
เหมือนที่ตอนนั้นพูดตอนเย็น
เออ เออตอนนั้นพูดใช้ภาษา ภาษาอะไรนะภาษาแบบเท่อะใช้คำว่าอะไรนะ
ภาษาไกลเกลี่ย
เออ อะไรนะ
แล้วก็จบด้วยเอวัง
เอวะ
ใครไม่มีบีวังซีวังบ้าง
จบแล้ว